สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงบางกล่ำคุณผู้ชมค่ะก็จะนึกถึงในเรื่องของสวาแล้วก็เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็ในเรื่องของการแข่งเรือใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปท่องเที่ยวชุมชน เชิงเกษตรกันกับทัวร์บางกล่ำแต่วันนี้เรามีผู้ที่อยู่ในพื้นที่อยู่ด้วยกับเราค่ะ สวัสดีพี่ชานชัยค่ะ ให้พี่ชานชัยแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับครับผมจันชัยทิมณีนะครับเป็นเจ้าของเอ่อบางกล่ำดินเผานะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาในนามของอำเภอบางกล่ำนะครับ
ค่ะพี่ชานชัยถ้าพูดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวบางกล่ำมีที่ไหนอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยมาท่องเที่ยวบ้าง
ก็มีหลายที่ครับก็ เอาที่แรกก่อนนะก็คือบ้านบางกล่ำดินเผานะครับแล้วก็ที่ใกล้ๆบริเวณแถวแถวของบ้านผมก็มีสะพานแขวน
ค่ะ อ่า ค่ะ
มีสะพานแขวนสะพานโบราณสร้างโดยภูมิปัญญาชุมชนตั้งแต่สมัยโบราณนู่นนะนะ
ค่ะ
แล้วก็มีวัดโบราณสองฝั่งคลองมีวัดโบราณหมดเลยมีวัดบางทิงบางหยีบางกล่ำนะครับตรงนี้ก็ไป
ค่ะ นี่สรุปว่าอะไรที่โบราณนี่จะอยู่ที่บางกล่ำทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม
ท่องเที่ยวกันได้ครับ ครับ แล้วก็มีสวนสวาสวนละมุดร้อยปีอ่าสวนละมุดร้อยปีสวยมากโครงสร้างต้นเขาฟอร์มก็สวยมากครับแล้วก็ลูกเขาก็อร่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
สวาสามน้ำก็คือละมุดบางกล่ำ
อ่ะพอบอกว่าสวาสามน้ำที่ไปที่มาทำไมเขาเรียกสวาสามน้ำหรือว่าเขาเรียกว่าดินเหมือนดินที่เขานำมาใช้ปั้นเนี่ยเป็นสามน้ำคะ
ครับ เขาก็เรียกต่อๆกันมาเนาะเรื่องของของละมุดสามน้ำเนี่ยเพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยมันมีทะเลล้อมรอบนะทะเลล้อมรอบแล้วก็ น้ำจืดมาผสมกับน้ำเค็มของทะเลก็กลายเป็นสามน้ำก็คือน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับก็เลยบุในพื้นที่สามน้ำก็เลยเป็นละมุดสามน้ำนะครับส่วนเครื่องปั้นดินเผาก็เหมือนกัน วัตถุดิบหลักก็อยู่บางกล่ำก็คือเป็นดินสามน้ำเหมือนกันเพราะทะเลมันก็ล้อมรอบแต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือเนื้อละเอียด เพราะว่า พื้นที่บางกล่ำเนี่ยเป็นแอ่งกระทะ
ค่ะ
เป็นที่ราบลุ่ม
ค่ะ
ตะกอนดินเวลาหน้าน้ำหลากเขาก็จะไหลมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับแล้วตกตะกอนนอนก้นอยู่ปีแล้วปีเล่าจนเป็นร้อยร้อยปีก็ขุดออกมาใช้ก็เนื้อละเอียดแล้วก็ปั้นได้ดีขึ้นรูปง่าย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเนื้อละเอียดแล้วก็มีความเหนียวสูงมากนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของดินสามน้ำแล้วก็สีสันของเขาจะไม่เหมือนที่ไหนนะครับเขาจะมีเอฟเฟกต์มีลายจุดของแร่เหล็กแล้วก็อินทรีย์สารมาผสมกันเวลาเราเผาอุณหภูมิสูงๆก็จะเกิดเอฟเฟกต์สวยๆขึ้นมาครับ
ค่ะนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้ก็คือนี่คือเป็นการทำเครื่องปั้นดินเผากันแบบสดๆให้ได้ดูอ่ะเดี๋ยวให้พี่พิชานดูว่ายากไหมคะกว่าจะได้เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยแต่ละชิ้น
แต่ว่ายากมันก็ไม่ยากจะง่ายก็ไม่ง่ายแต่ว่ามันอาศัยใช้เวลานิดนึงแล้วก็เวลาเราปั้นเนี่ยมันมันมันจะฝึกเรื่องของสมาธินะครับสมาธิเราต้องต้องต้องนิ่งนะครับถึงจะมาปั้นแต่จริงใครๆก็ปั้นได้ครับแต่ใช้เวลาหน่อยนี่ผมนี่ทำมานานพอทำมานานนี่มันก็จะเกิดความชำนาญ
ค่ะ
แค่นั้นเองไม่ยากมีสมาธิหน่อยนึงแล้วก็วัตถุดิบหลักเนี่ย ต้องเหนียวพอดินเหนียวนี่มันจะปั้นไม่ยากอ่ามันจะปั้นได้ลื่นไหลไปสบาย smooth smooth เลยครับผม
ค่ะพี่ชาญชัยคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่แล้วเกิดความสนใจ อยากจะเข้ามาชมเข้ามาดูหรือเข้ามาเรียนรู้เนี่ยอันนี้ได้ไหมคะ
โอ้ยยินดีเลยเพราะตอนนี้เรามาเน้นเรื่องของเวิร์กช็อปมาเน้นเรื่องการการสร้างคน
ค่ะ
สร้างเยาวชนนะครับเพราะว่างานเครื่องปั้นดินเผาเป็นงานภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยมันจะสูญหายหมดแล้ว ก็เลยคิดว่าทำยังไงมาคุยกับทางทีมงานบอกว่าเราต้องเน้นเรื่องของเวิร์กช็อปเน้นเรื่องของการฝึกการสร้างคนก็มาเปิดที่บ้านนะครับนี้ติดต่อเราได้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจ
ติดต่อได้ทางไหนคะ
ติดต่อได้ทางโทรศัพท์ง่ายๆเลยนะครับศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง หรือว่าทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ
ค่ะ
พิมพ์ว่าบางกล่ำดินเผาเขาจะขึ้นมาเลยโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับตรงนี้เรายินดีเลยตอนนี้เราเรามี พิเศษก็คือถ้าเป็นครอบครัวเราก็จะมีพิเศษให้นะครับถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ก็มาฝึกได้เหมือนกันบุคคลทั่วไปก็ยินดีเลยครับผม
ค่ะเอาละค่ะใครที่อยากจะท่องเที่ยวเชิงเกษตรพร้อมกับได้ความรู้เพื่อไปต่อยอดในเรื่องของรายได้ได้นี่สามารถติดต่อกันได้นะคะกับพี่ชาญชัยอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ชาญชัยด้วยค่ะ
วันนี้